Sawadee Yoga and Health ค่ะ ค่ะเออมีนักนักเรียนนะคะที่อยากจะฝึกในลักษณะก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อของ hamstring มีการถูกยืด แล้วก็มีความสร้างความแข็งแรงค่ะ วันนี้ครูจะมีท่าสั้นๆให้นะคะ ในการที่เราจะฝึกทำได้ไม่เยอะแต่ว่าได้ผลจริงจัง แล้วก็ถ้าเราทำบ่อยๆ ก็จะมีความทั้งแข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ เป็นท่าที่สนุกแล้วก็ฝึกได้มากเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ให้เราอยู่ในท่า on floor ก่อนนะคะ อย่าลืมค่ะ ทุกท่าของเราเราจะรู้สึกตัว รู้สึกถึงกล้ามเนื้อ active ทุกส่วนนะคะ ถ้า on floor ครูย้ำแล้วเนาะสิบมือทั้งสิบเนี่ยให้ประกบไว้แน่นๆสะบักเราไม่จม ข้อมือกว้างเท่ากับหัวไหล่ แล้วก็เข่ากับปลายเท้ากว้างเท่ากับแนวเดียวกันกับสะโพกค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ตามองระหว่างมือ จิกฝ่าเท้า งอเข่าขึ้น หายใจออกดันสะโพกไปทางข้างหลังในท่า downward facing dog downward facing dog ครั้งแรกนะคะ เราจะทำ walking dog กันเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับข้อเท้าเข่าและสะโพกกันค่ะ เขย่งปลายเท้าขวาขึ้นค่ะ เข่าขวาเราจะใกล้หน้าอกนะคะ สลับกับเท้าซ้ายกันสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมค่ะ เข่าใกล้หน้าอกค่ะ ห้า หก ปลายเท้ายืดขึ้นสูงๆค่ะ เจ็ด แปด สะโพกยืดสูงๆ เก้า และสิบค่ะ วางปลายเท้าลง เดี๋ยวเราจะ Three Legged Dog กันนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกฝ่าเท้าขึ้น อยู่แนวเดียวกันกับสะโพกหรือเหนือเล็กน้อยก็ได้ฝ่าเท้าคว่ำลงนะคะ เราไม่หงายอย่างนี้นะ ตามองฝ่าเท้าไว้ เขย่งปลายเท้าซ้าย หายใจออกค่ะ งอเข่าเอาเข่าแตะศอกไว้ โก่งหลังไว้ เห็นไหมคะ ครูโก่งหลังและสะบักครูจะถูกยืดขึ้น หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง เตะเท้าซ้ายขวาไปข้างหลังค่ะ หายใจออกค่ะ งอเข่าแตะศอกขวาไว้ โก่งหลังไว้ เข้าอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งปลายเท้าไปข้างหลัง ตามองฝ่าเท้า หายใจออกค่ะ งอเข่าขวาแตะศอกขวาไว้ โก่งหลังเก็บคางชิดอกไว้ เข้าสุดท้ายแล้วให้เราเฟล็กฝ่าเท้าขึ้นนะคะ ฮิปสะโพกขึ้น เขย่งปลายเท้าซ้ายขึ้นเบาๆเล็กน้อย หายใจออกค่ะ วางฝ่าเท้าขวาไว้สลับข้างนะคะ หายใจเข้าค่ะ เตะเท้าซ้ายไป เขย่งปลายเท้าขวา หายใจออกค่ะ งอเข่าซ้าย เอาเข่าซ้ายชิดศอกซ้ายไว้ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง เตะเท้าซ้ายไปข้างหลัง หนึ่งปลายเท้าขวา หายใจออกค่ะ โก่งหลัง งอเข่าไว้ เข้าอีกครั้งหนึ่ง เตะเท้าซ้ายไปข้างหลัง ออกค่ะ เอาเท้างอเข่าซ้าย เอาเข่าซ้ายแตะศอกซ้ายไว้ สุดท้ายแล้วหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดเท้าซ้ายไปบนเพดาน เขย่งปลายเท้าขวานะคะ ให้สะโพกเราได้ถูกยืดกันเต็มที่ หายใจเข้าลึกๆ ออกระวังเท้าซ้ายไว้ประกบกันค่ะ หายใจเข้าค่ะ วางเข่าทั้งสองไว้ ปลายเท้าลาก หายใจออกค่ะ ค่อยๆ นั่งทับบนส้นเท้าศีรษะแตะเสื่อ มือวางข้างลำตัวชายโพส หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้นมา ออกผ่อนคลายค่ะ ทำแค่นี้นะคะ เราจะรู้สึกเลยว่า alert มาก แล้วก็ในส่วนของแนวของกล้ามเนื้อทั้งแขน และก็ในส่วนของกล้ามเนื้อของขาหลังหรือ Hamstring เราถูกยืดนะคะ หลังเราก็มีส่วนขยับด้วยทุกอย่างนะคะ เรามีการถูกยืดหยุ่น แล้วก็สร้างความแข็งแรงในท่านี้นะคะ ลองฝึกบ่อยๆนะคะ เราฝึกแล้ว ถ้าเราฝึกไปรอบนึงแล้ว รู้สึกว่ามันยังไม่พอ เราสามารถฝึกสองรอบสามรอบก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราฝึกบ่อยๆนะคะ เพื่อความแข็งแรงค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนฝึกแล้วมีความแข็งแรงนะคะ เราจะแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ